ท่านนี้สู้มากๆเลย
คุณได้ชมเรื่องราวของคุณลุงสำรวยเนี่ย
ใช่
คุณจะรู้ว่าชีวิตคุณอะยังสบายกว่านี้อีกเยอะเลย
ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็มีสิ่งหนึ่งที่จะมามอบให้เพื่อให้คุณลุงเนี่ยได้ประกอบอาชีพต่อไป
ครับ
เพราะตุ๊กตาก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยเนี่ยเราจะไปยกผักไหวไหมนั่นนี่ไหวไหมนะคะ
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวตุ๊กตาจะ
ครับ
มาทางนี้เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
เราได้เตรียม
ทางไร เตรียมของให้สองสิ่ง
ของที่จะเซอร์ไพรส์แล้วนะฮะ
สิ่งแรกคือเราจะมอบอาชีพให้
ครับ
สิ่งที่สองเราจะมอบเงินทุนนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเห็นก่อนอาชีพสิ่งแรก
เราเปิดมาดูซิว่าอะไรนะฮะ เราได้ซ่อนเอาไว้นะครับ
ด้านใน
นี่คือ
นี่คือ
อีกหนึ่งธุรกิจ
อันนี้ให้คุณลุงดูก่อน
เดี๋ยว ขยับ
นี่
เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ
มาดูด้านนี้ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจ
ครับ
ครับ
ที่จะให้ทำนะคะ ซึ่งขายทุกอย่าง
ครับ
20 บาท
ครับผม
แล้ว
และไม่เน่าไม่เปื่อย
ไม่เน่าไม่เปื่อย
ค่ะ
ไม่ต้องมีเงินทุนอะไรเลย เพราะว่าวันนี้เราต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวเชิญครับ
เชิญคุณสุพจน์ก่อนนะคะท่านแรกแล้วก็เชิญพี่แพทด้วยค่ะ
ครับผม
พี่แพทเชิญเลยค่ะ
ครับผมคุณสุพจน์เจ้าของ
สวัสดีค่ะพี่แพทเชิญเลยค่ะ
ธุรกิจเอโกะนะครับแล้วก็พี่แพทจากผลิตภัณฑ์พาเบอรี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องพี่แพทเนี่ยซึ่งจะเป็นเงินของพี่แพทคนเดียวล้วนๆมอบเพราะว่าพี่เขาจำเป็นต้องมีทุน
ค่ะ
เพราะว่าในอาชีพนี้เนี่ยค่ะอย่างน้อยเนี่ยคราวหน้าเนี่ยเขาจะได้มีเงินที่จะซื้อธุรกิจนี้ไปทำอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราซื้อเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสมาชิกให้แล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็
อ่า
นะคะ
ต้องมีเงินทุนสำรองส่วนหนึ่งที่จะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
หมุนเวียนในการซื้อสั่งสินค้า
ใช่ อันนี้ให้พี่แพทมอบเงินก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกับคุณสุพจน์นะคะพี่แพ
ครับ
ได้ค่ะอันนี้
ทมอบเงินให้ก่อนนะคะจากพาเบอรี่นะคะคุณผู้ชม มอบให้เลย เพราะว่ามีที่มีเคสต่างจังหวัดที่ไปอ่ะ
มองไม่เห็นเขาบอกมองไม่เห็นหน้าคุณลุง
มองไม่เห็นนะคุณลุง 20,000 บาทจากพี่แพทคนเดียว
ครับ
ค่ะ
เลยนะคะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณคุณแพทด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
คุณลุงดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
เนี่ยพี่แพทใจดีมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
คุณลุงพูดอะไรกับพี่แพทหน่อยไหมคะ
ก็ขอขอบคุณผ่านสื่อรายการโหนชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ที่ แนะนำให้มาออกรายการ แล้วก็มี คุณพี่นี่ได้ช่วยเหลือ
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรกล่าวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเออ
คุณลุงตื้นตันเนาะ
มาทางพี่สุพจน์บ้างดีกว่า
ใช่พี่สุพจน์
ค่ะ
นะครับ
คือพี่สุพจน์เนี่ยนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเอโกะซึ่งเป็นธุรกิจที่เป็นสินค้าที่เรียกว่าทุกอย่างมี50มี60
ครับ
บาทกับ20 บาท
ค่ะ
ฮะ
คือวันหนึ่งที่ตาคิดเนี่ยอยากจะให้คุณลุงเปลี่ยนอาชีพตาก็ไปคุยกับพี่เขา
ครับ
นะคะบอกพี่หนูขอซื้อหน่อย 20,000 ใช่ไหมทุกอย่างโอเคได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
ธุรกิจนี้ซื้อมา
แล้วก็หลังจากนั้นส่งจะสั่งของอะไร
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะส่งให้ฟรีก็ว่ากัน
ครับ
ปรากฏพี่เขาบอกเฮ้ยถ้าให้พี่เขาซื้อ ถ้าจะซื้อเขาเขาไม่ขาย
ไม่ขาย
พี่เขาไม่ขายหนูก็แบบขายเถอะพี่หนูซื้อมาทำบุญ
เพราะว่าพี่สุพจน์เนี่ยเขาทราบว่าเป็นการช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่ะ
คนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะพี่สุพจน์บอกว่าไม่เก็บตังค์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวอันนี้ให้พี่สุพจน์มอบก่อนเพราะว่าที่คุณลุงเห็นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นของมูลค่ากี่ชิ้นนะคะพี่
นะฮะ
ก็เยอะเหมือน
สุพจน์
ทั้งหมดนี้กี่ชิ้นครับที่นำมาให้มอบให้
กัน
ประมาณ1,500ชิ้นครับ
1,500 ชิ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ให้นะคะ
ขอบคุณครับ
นิดนึงอ่ะ
เป็นการมอบธุรกิจสร้างอาชีพนะครับร่วมมูลค่ากว่า
ใช่ ค่ะ
20,000 บาท
ค่ะใช่แล้ว เพราะฉะนั้นพี่คะอธิบายธุรกิจนี้นิดนึงเพราะทุกคนตกใจว่า
ครับ
คืออะไร 20 บาทไม่เข้าใจงง
ครับ
ครับก็ สินค้าทุกอย่าง 20 บาทนะครับก็จะเป็นของใช้ในบ้าน
อืม
ทุกอย่างนะครับก็จะเป็น จานชามพานตะกร้าของใช้ทุกอย่างหมอนก็มีนะฮะ
อืม
ค่ะ
ปลั๊กไฟของเล่นก็มีนะครับให้คุณลุงกับคุณป้าขาย
ค่ะ
ได้ทุกวันนะครับ
กำหนดราคาอยู่ที่20
แล้วก็
ครับ
บาท
ใช่ครับทุกอย่าง 20 บาท
และ ที่สำคัญต่อชิ้นคุณจะได้กำไรชิ้นละ7 บาท
ใช่ครับต้นทุนก็ชิ้นละ13
อืม
ใช
บาท
ครั่บ
คุณลุงได้กำไรชิ้นละ7 บาทนะครับ
ที่สำคัญสมมติเราไปขายตรงนี้เฮ้ยแถวนี้คนไม่ค่อยซื้อปลั๊กไฟไม่ค่อยซื้อเครื่องเขียนของเล่นขอเปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนเป็นแบบว่าเป็นเครื่องมือช่างเป็นแบบพวกรองเท้าแตะกระเป๋ารองเท้า
ได้ครับ
อืม
เปลี่ยนฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆตลอดที่เป็นสมาชิกค่ะพี่แพท
โอ้โหน่าสนใจมาก
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คุณลุงผมสมัครสมาชิกพิเศษให้กับคุณลุงนะครับก็
ครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับ
คุณลุง ครับผมคุณลุงก็จะได้สิทธิพิเศษเป็นสมาชิกก็ทุกครั้งที่คุณลุงโทรเข้าไปเนี่ยจะมีน้องทีมงานที่ดูแลคุณลุง
ค่ะ
อย่างดีเป็นพิเศษคนหนึ่งเลยนะครับ
ครับไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะฉันจะทำธุรกิจเป็นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีความรู้เลยอันนี้มีทีมที่จะแนะนำเรื่องราว
ค่ะ
ครับผม
ของการทำธุรกิจประเภทนี้นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
บอกนิดนึงว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะต้องให้สั่งในอินเทอร์เน็ตแล้วติ๊กของแต่ว่าพี่เขาน่ารักมากเขาบอกว่าคุณลุงจะไปเข้าเน็ตยังไงวะงงก็ถกเถียงกันอยู่ก็เลยบอกว่าขอเป็นเคสพิเศษว่าโทรเข้าไปและอาจจะบอกว่าอยากได้กระมังอ่ะเอาปลั๊กไฟด้วยนะอะไรอย่างนี้กี่ชิ้นกี่ชิ้น
อืม ครับ ใช่แล้วที่สำคัญนะคุณลุงของไม่เน่าด้วยครับและได้กำไรแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เปลี่ยนคืนได้ทุกอย่างถ้าเป็นพริกไปคืนพริกไม่ได้นะเอามะเขือมาขายไม่ได้แต่อันนี้กระมังไม่ชอบไปเปลี่ยนเป็นเครื่องเขียนอะไรก็ได้ที่คุณลุงรู้ว่าตรงนั้นขายดี
ทุกชิ้น ครับ อืม ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคุณแพทและคุณสุพจน์นะคะเจ้าของอีโกะน่ารักมากพี่แพทพาวเวอรี่ช่วยเรามาตลอดคุณผู้ชมค่ะอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแบบ
แล้ววันนี้
จากใจมากๆอันนี้ปลื้มมากเพราะว่าตุ๊กตาก็ไม่คิดว่าแบบ
ครับขอบคุณมากนะครับ หวังว่าวันนี้เนี่ย เรื่องราวที่ถ่ายทอดออกไปอาจจะเป็นกำลังใจเป็นความหวังให้กับใครหลายๆคนที่
ใช่
มีพลังใจการต่อสู้ชีวิตได้อีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทั้ง
แต่งแบบจู่โจมอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสละสลวยหรอก มันต้องเขียนคนเดียว
ครับ
ถึงจะสวยเลย
ได้เลยนะคะ
อืม
ต้องขอบคุณพี่สุพจน์มากๆที่มอบธุรกิจนี้โดยไม่คิดตังค์หนูเลยหนูว่าขอบคุณมากหนูเซอร์ไพรส์มากๆแล้วขอบคุณพี่แพทที่ช่วยหนูมาตลอดเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาเจอกับโหรพลิกชีวิตในวันพรุ่งนี้นะคะตอน
ขอบคุณพี่สุพจน์ด้วยครับ
20:10 น.ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาเอารถอะไรไปขายอะ รถของใครคะรถที่ขับเมื่อกี้ขาว
ทางรายการเราได้มอบของให้คุณลุงชีวิตความเป็นอยู่คุณลุงเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นไหม
ก็ ดีขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ
แล้วก็คนก็มาสนับสนุนเยอะ ก็
อืม
ผมก็ขอขอบคุณทาง รายการโหรพลิกชีวิตนะ ที่ช่วยเหลือแล้ว ให้คนรู้จักมากขึ้น ขอขอบคุณให้อยู่ ช่วยชีวิต คนยากคนจน ไปนานต่อนาน
ค่ะ
และขอให้ มีความสุขความสบาย
อืม
ก็ให้เจริญรุ่งเรืองก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
คุณลุงแล้วอย่างของที่ทางรายการเราให้นำมาขายอะมีคนมาช่วยซื้อเยอะไหมคะ
ก็มีคนช่วยซื้อมั่งแล้วก็แจกแถมมั่ง
อืมก็คือทั้งขายทั้งแจกทั้งแลกทั้งแถมให้เขาอืม
ครับ ครับผมใช่ใช่ ก็คือกัน
ค่ะ
ผมนี่เป็นคนง่ายๆ บางคนเขาขอแถมก็ให้เขา
อืมก็เหมือนเขาเคยช่วยเราเราก็ให้เขาไป
ครับ ก็ เหมือนกับที่เคยพูดบอกว่า ไอ้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อ
เพราะว่า
ื ม
ถ้า เรา ไม่ช่วยเขาเขาก็ไม่ช่วยเรา
อืม
ต่างคนต่าง อาศัยน้ำใจซึ่งกันและกัน
คือถ้าเกิดเราแบ่งปันให้เขาเราก็จะได้น้ำใจจากเขาคืนมา
ใช่ ครับ ครับผม
แล้วขายผักเป็นไงบ้างคุณลุงช่วงเนี้ยขายดีไหมคะ
ก็มันใกล้จะ ปีใหม่แล้วก็
ค่ะ
ขายใช้ได้ดีกว่าเก่า
อืมแล้วมีไปมีผักนี่คือเรายังซื้อส่งเหมือนเดิมหรือว่าเราไปเก็บมาบ้างคะ
ก็เก็บมั่งแล้วก็สั่งเขามั่ง
อ๋อ
สั่งมาจาก สระบุรีเขาก็เอา รถใส่มาให้
อืม
เป็นบุกลุยกระหล่ำ
ค่ะ
หอมผักชีอะไรเงี้ยนะ
อืมคือช่วงนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ครับผมฮะ
อืมเพราะว่าเราได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเหมือนเงินหมุนเวียนเนาะ
ก็ มันมีกองทุนเงิน
อา
หมุนเวียนอยู่
อื
ก็
ม
ได้ ตอนนี้ได้ดีมากๆกว่าก่อน
ตอนนี้เงินหมุนเวียนเราก็ยังมีอยู่ใช่ไหมลุงไม่ได้หายไปไหน
ยังมีครับ ไม่ได้หายไปเลย เพราะขอโทษนะ เหล้ายาเราก็ไม่ได้กินมัน
อืม
ไม่หายไปไหนได้
อาค่ะ
ก็จะมี อย่างหนึ่งซื้อยาเพราะว่าเราร่างกายไม่ดี
อืม
ต้องกินยาช่วย
ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนคุณลุงอะไม่มีเงินหมุนเวียนเงินสำรองเลยเราต้องไปบางทีต้องไปยืมบ้างอะไรบ้างใช่ไหมที่คุณลุงเล่าให้ฟัง
ครับผม ครับ 20% ยังมีเลย
อืม
ก็ต้องยอมเอา
แต่ตอนนี้ไม่มียืมแล้วก็มีเงินสำรองของตัวเอง
ไม่ยืม ครับ
ยิ้มได้แล้วสิเดี๋ยวนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ไม่เป็นหนี้ด้วย
ก็ ครับครับผม ก็สบายใจแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะมีจนโอ้โห
อา
ฟูฟ้า
ค่ะ
แต่ก็ พอหมุน
ค่ะ
พอสั่งผักก็มีเงินสดให้เขา
อืมเมื่อก่อนนะต้องค้างเขาใช่ไหมต้องเหมือนจ่าย
ครับ ค้างเขาครับ
ตอนเย็นมาจ่ายอีกทีหนึ่งอะไรอย่างงี้
ครับ ครับ
ดีใจไหมคุณลุงที่แบบว่า ได้มาเจอรายการแบบนี้คิดไหมว่าจะมีรายการแบบนี้มาคอยช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
จริงๆนะลุงคิดว่าไม่มีหรอก
ทำไมอะ
ก็คิดว่า เดี๋ยวนี้ คนไทยเราก็มีแต่ตัวใครตัวมัน แต่ก็ ขอขอบคุณหลายๆอีกครั้ง ที่วันแรกเลยที่ แม่บอกเขา โหนพลิกชีวิตจะช่วย
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เขาบอกเชิญให้มาแล้วก็มาก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นจริงอย่างที่ แม่บอก ลุงไงนะ ว่าเขาช่วยก็ช่วยจริงๆก็ที่ไปวันแรกเขาก็บอกระวังเขาจะหลอกไปขายเอาเราคนแก่ขายมันจะได้
อืม ใครบอกอะว่าระวังจะโดนหลอกไปขาย
เอา ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ครับ
อ๋อชาวบ้านเขาบอกเหรอว่าอย่าไปนะเดี๋ยวเขาจะหลอกไปขาย
ครับบอกโอ้ยเราอยู่ป่านนี้นะ
ค่ะ
เขาอยากขายไปไหนก็ ขายไปเถอะ
อืม
ขอเลี้ยงเขาเขาก็พอแล้วงั้น
ค่ะ
ก็วันดี
แล้วอะไรที่ทำให้ลุงมั่นใจว่ารายการเราไม่ได้หลอก
ก็ถ้าหลอกแล้ว คิดว่าพวกไอ้หนูคงจะ ไม่มาถ่ายรูปถ่ายอะไรอยู่ แล้วก็ มัน คิดว่าเราก็ต้องลองไปดู มันจะจริงไม่จริงก็ต้องลองไปดู แล้วก็ผ่านการบวชมาแล้วอะไรแล้ว ก็คงไม่หลอกไปก็ไม่หลอกจริง ก็ปลื้มใจ
ปลื้มใจ
ใช่ แต่น้ำตาร่วงนะวันนั้นนะ
เหรอ แล้วได้มาเล่าให้กับคนที่เขาว่าไหมว่าเนี่ยระวังโดนหลอกนะแต่เรามาแล้วเขาไม่ได้หลอกเราแถมเขายังให้มากกว่าสิ่งที่เราคิดอีกอะ
ไม่ เขาก็มาดูโอ้
ค่ะ
จริงๆเนาะตาเขาไม่หลอกเรา ก็เขาไม่หลอกกันสิ นี่เขาไม่ใจว่าให้ตะของมาขายด้วยนะ
ค่ะ
ให้เงินมาหมุน หมุนเป็นทุนหมุนด้วย
ค่ะ
นี่ เราเชื่อยังว่าเขาไม่หลอกว่างั้น แต่ก็ เราก็ไม่มีอะไรให้เขามีแต่ ความขอบคุณให้เขาก็ว่างั้น
คุณลุงมีอะไรอยากบอกพี่ตุ๊กตาไหมฐานะเป็นผู้จัดรายการนะคะ คุณตุ๊กตาอุบลวรรณนะคะ
ก็ ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ ที่ แกให้ความเอื้อเฟื้อให้
ค่ะ
ผมลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็โฆษกผู้ชายอีกคนนึงที่คู่กันนั่นนะ
ค่ะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ทั้งตุ๊กตาแล้ว โฆษกหนุ่มนั่นด้วย
ค่ะ
ให้เจริญรุ่งเรือง ให้รับปีใหม่
ค่ะ
ปี57ทุกๆคนด้วย ของโหรพลิกชีวิตได้